สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku และเกม Line Ranger ซีซั่นที่ 2 นะคะ กับการตะลุยด่านของแก๊งบราวน์วันนี้เรามาใช้แก๊งบราวน์แล้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วในด่านที่ 207 เนี่ย มีแบบว่าเป็นแบบเซอร์ไพรส์ให้ดูแก๊งบราวน์ไปพลางๆนะคะ คือตอนแรกเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยมั่นใจกับแก๊งบราวน์เท่าไหร่ ก็คือเล่นครั้งแรกก็คือให้น้องๆได้ดูเลยก็คือที่เล่นนั้นเลยนะคะ คือไม่รู้ว่าจะผ่านไหมซึ่งก็อย่างที่เห็นว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยแก๊งบาวสามารถผ่านด่านที่ 207 ได้ แบบไม่ต้องใช้ของแล้วก็ไม่ต้องใช้เพื่อนด้วยนะคะไฮโซสุดๆไปเลย แต่ว่าก็ใช้นานหมายถึงว่าเล่นนาน ก็ใช้เวลานานอยู่นะคะในการเล่นนะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะเอาแก๊งบราวน์เนี่ยแหละมาเล่นในด่านที่ 208 แบบโชว์เดียวเลย ก็เอาแก๊งโคนี่โคนี่นะคะไปพักร้อนแป๊บหนึ่ง แต่ด่านที่ 208 เนี่ยเป็นด่านสีแดงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าแก๊งบราวน์เนี่ย จะได้ถึงแค่ไหนนะ จะรอดไหมเนี่ย โอเค กดตัวไป1ตัวแล้วก็รีบกดให้ผลึก เป็น 8 โอเค เลเวล 8 เรียบร้อยนะคะ มาดูกันดีกว่า ก็มานั่งลุ้นกันเนี่ย เพราะว่า แก๊งบราวน์นะคะ ยังไม่เคยเล่นพวกกูก็ยังไม่เคยเล่นนะ ก็ตอนนี้แก๊งบราวน์โชว์เดี่ยวแล้วนะคะ ว่าด่านที่ 208 เนี่ยจะพา ผ่านไปได้หรือเปล่า โอ้มีเอ็ดเวิร์ดขี่บาวมาช่วยด้วยนะ เข้าธีม นะตอนนี้ยื้อกันอยู่ตรงกลางอย่างที่เห็นนะ คือแก๊งบาวอ่ะ มันเป็นแก๊งที่โจมตีเดี่ยว แล้วก็โจมตีระยะใกล้อ่ะ มีแค่บราวเทพประยุทธ์เท่านั้นนะคะที่โจมตีหมู่นะ ก็ มันก็เลยแบบถึกไง หมายถึงตัวแท้งมันเยอะมาก ตัวแท้งหมายถึงตัวชนน่ะ ตัวที่โจมตีใกล้แล้วก็ชนอยู่ข้างหน้านะคะ ซึ่งบาวส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะ ก็เลยกลายเป็นเหมือนดูเหมือนแบบ ง่ายหรือเปล่าไม่นะ มันตายเกลื่อนอยู่นะตอนนี้ <laughs> บาวตอนนี้บาวเริ่มไม่ไหวแล้วบาว แบบว่า จำนวนบาวที่เหลืออยู่เนี่ยมันน้อยมากณจุดนี้อ้ายเทพยุทธถ้าเทพยุทธตายนี่เอาละไงเริ่มแบบ <laughs> มันเริ่มขยับแบบมาทางซ้ายมากขึ้นแล้วตอนนี้ ยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี โอเค โทมัสมารอดูโทมัสรอบนี้ก่อนนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ จริงๆตอนนี้เนี่ย มันเริ่มแบบมาใกล้บ้านเราเยอะขึ้นแล้วไง นะ ซึ่งสถานการณ์ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะ ก็ขอพัดเลยแล้วกันนะ เรียกเพื่อนด้วย โอเค พัดไปแซลลี่ มิสไซไปพอดีแล้วก็แช่เลย แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าแก๊งบาวไม่ได้เป็นแก๊งที่โจมตีหมู่นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะใช้แบบนี้ไม่ได้นะ ก็ มีแค่เทพยุทธ์ตัวเดียวนะคะ กดอมตะเลยแล้วกัน อัดมันอยู่ตรงนั้น สูตรเดิม แต่ใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่อง มีโจมตีหมู่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นให้กำลังใจแก๊งบาวหน่อย ขอ Hellfire เป็นไงบ้าง มีคนตายไหม มีตัวไหนตายไหม โอเค เฮ้ย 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 นัวเนียมาก ตอนนี้เห็นตะบาวเต็มไปหมดเลย เฮ้ย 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 จะชนะ จะชนะได้นะ ชนะได้นะ เฮ้ย เฮ้ย อ้ายนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว โอ้ย hurry up hurry up ฟ้าอย่าผ่า ผ่าน สุดยอดเบย เย้ ผ่านแล้วจ้า แก๊งบราวน์นะคะ ก็สามารถผ่านด่านที่ 208 ได้ด้วย เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ บอกเลยนะ วันนี้นะคะ ด่านที่ 208 ด่านสีแดงอย่างที่เห็นนี้นะคะ ก็แก๊งบราวน์ พาผ่านด่านไปได้แล้วนะคะ ก็ขอตบมือด้วย เฮ้ย สุดยอดเลยแก๊งบราวน์นี่เจ๋งๆนะคะ ก็สำหรับ คลิปหน้าจะมาเจอกับแก๊งอะไรนะคะ ก็รอดูแล้วกัน วันนี้พี่กูไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าในด่านที่ 209 บ๊ายบายจ้า